นับเป็นอีกหนึ่งปีที่ทางวัดพระธรรมกายประเทศไทยนะครับได้จัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีต้อนรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้พุทธศาสนิกชนและผู้รักสันติภาพได้ร่วมกันสั่งสมบุญสร้างความดีอย่างตลอดต่อเนื่อง เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว สำหรับในปีนี้ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนทั้งคนใหม่และคนเก่าเข้ามาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยก่อนที่จะเข้าสู่พิธีสวดมนต์ข้ามปีครับ พุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันฉลองชัยสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ครบ ห้าพัน ล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และเนื่องในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ โดยท่านประธานสงฆ์นะครับได้จุดประทีปโคมเอก และน้อมถวายพวงมาลัยบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ พร้อมทั้งท่านยังได้อ่านทบทวนโอวาท โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในวาระโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ พวกเราได้มาเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ และความเต็มเปี่ยมของชีวิต ด้วยการสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเราจะต้องสั่งสมบุญกันให้เต็มที่ เริ่มทำความดีกันตั้งแต่ต้นปี เพิ่มเติมความบริสุทธิ์เข้าไปในตัว ขจัดสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปหมดสิ้น อย่างนี้จึงเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ และเมื่อสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรครบ ห้าพัน ล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จบ ผู้แทนคณะสงฆ์นะครับได้ย่ำระฆังทองระฆังธรรมจำนวนทั้งสิ้น หกสิบหก ครั้ง และเป้าสุดต่อไปนะครับ เนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ด้วยยอดสวดที่ ห้าพันสี่สิบห้า ล้าน หนึ่งร้อยสิบสี่ จบ ซึ่งจะจัดกิจกรรมฉลองชัยนะครับในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีของคุณยายอาจารย์นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเมื่อเสร็จสิ้นพิธีฉลองชัยสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรแล้ว ในเวลาโดยประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับ ได้เริ่มประกอบพิธีสวดมนต์ข้ามปี โดยภายในงานก็ยังคงได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมทั้งได้กราบอาราธนาคณะสงฆ์จากทั่วโลก เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล และนำพุทธศาสนิกชนสวดมนต์ข้ามปี เพื่อเฉลิมฉลองศักราชใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปฏิบัติธรรมรวมใจกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ สำหรับกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้สร้างบุญเป็นสิริมงคล รับศักราชใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก โดยมีกิจกรรมไฮไลท์นะครับก็คือการแปลอักษรสอนธรรมะกลางอากาศ โดยใช้โดรนนะครับจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ ตัว บินแปลอักษรเป็นรูปสอนสมาธิประกอบคำบรรยาย ณ เบื้องหน้าของพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ซึ่งเป็นมิติใหม่ของวงการพระพุทธศาสนาในการสอนธรรมะ และผ่านบทเพลงธรรมะ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเมตตามอบเป็นมรดกธรรมไว้ว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ หมายถึงการนำใจมาหยุดหยุดภายในกลางตัวของเรา ณ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ส่วนคำว่าสัมมาอรหัง คือคำบริกรรมภาวนาที่ต้องนึกควบคู่กับบริกรรมนิมิต
เราก็ต้อง
เมื่อใจหยุดถูกที่ถูกส่วนที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
แล้วก็ทำให้มันยิ่งยิ่ง
ก็จะเข้าถึงดวงธรรมภายใน
ด้วยการ ทาน
และพระธรรมกายภายใน
รักษาศีล
โดยตลอดเส้นทางของการทำสมาธิ
หวังสิ่งใด
ต้องปฏิบัติอย่างมีสติ
สมหวัง
และมีความสบายสบายควบคู่กันไป
ให้ประสบความสำเร็จ
ในส่วนของพุทธศาสนิกชนในปีนี้นะครับ หลายท่านก็เล่าด้วยความปลื้มปีติใจแล้วก็ประทับใจในกิจกรรมที่มาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระธรรมกาย ส่วนความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังบทสัมภาษณ์ได้ในโอกาสนี้ครับ
คือว่าบางครั้งอะสิ่งที่ไม่ดีอะฮะที่ในตัวเราน่ะนะคะ พอมันก็สะสมมาเรื่อยๆดีบ้างไม่ดีบ้างอะนะคะ แต่พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยสิ้นปีเนี่ยเราก็อยากให้มันดีขึ้นนะคะ เราก็มาสวดมนต์ซะไล่สิ่งไม่ดีออกไป ที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ มันอิ่มบุญมากค่ะ อิ่มบุญจริงๆ เสียงเนี่ยสะท้อนเข้าไปถึงในใจเลยอะค่ะ ความความที่แบบเวลาท่านให้พรทีนึงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันก้องอ่ะก้องเข้าไปแบบบึมบึมบึมเข้าไปในหัวใจเราจริงๆเลยอะค่ะบึมมากเลยค่ะมันเป็นกำลังใจให้เราที่แบบดีที่สุดค่ะกำลังใจที่ดีที่สุดของพรปีใหม่นะคะ และโดยเฉพาะที่จะมากราบต่อหน้ามหาปูชนียาจารย์กับพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์นะคะ เรากราบลงไปครั้งหนึ่งก็เหมือนกราบพระพุทธเจ้าล้านล้านพระองค์อะค่ะนะคะ ก็ยิ่งปลื้มปลื้มปลื้มมากเลยอะค่ะ มหาปูชนียาจารย์ของเราหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมารนะคะ ก็ได้กราบนะคะนี่ตั้งใจว่าจะมากราบท่านเลยอะค่ะ
ก็จริงๆแล้วสวดมนต์ข้ามปีถือว่าเราได้ตั้งเหมือนกับตั้งนิมิตหมายของตัวเองในการที่จะข้ามผ่านปีเก่าไปสู่ปีใหม่นะครับ ก็ปีนี้ถือว่าพอได้ทราบข่าวว่าวัดเปิดให้มาร่วมกิจกรรมได้ก็ตั้งใจมาเต็มที่เลยครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกนะครับในในรอบหลายๆปี เพราะปกติก็จะพากันเข้าผ่านซูมนะครับ ร่วมสวดมนต์ข้ามปีผ่านซูม แต่วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศในสถานที่จริง ซึ่ง เป็นสิ่งที่เรารอคอยมานานนะครับสำหรับการที่ได้มาสวดมนต์ในสถานที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้ แล้วก็ได้รับทราบข่าวนะครับว่าวันนี้จะมีการแปลแปลอักษรด้วยโดรนนะครับ ซึ่งเป็นการเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ เรียกว่าเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทยก็ว่าได้ ซึ่งเห็นภาพเบื้องต้นก็เป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็มีความปลื้มใจนะครับ ซึ่งอยากจะให้ภาพเหล่านี้ได้ไปให้ถึงแก่คนประชาชนทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกได้มาได้เห็นภาพที่เป็นมหาปิติอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่ามีความปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับสาธุชน ซึ่งมากันมากมายนะครับ วันนี้เท่าที่สัมผัสบรรยากาศก็ถือว่าคึกคักเหมือนกับเราได้กลับมาในบ้านหลังใหญ่นะครับ ที่เป็นบรรยากาศแห่งความปลื้มเหมือนเดิม ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ สาธุชนผู้มีบุญทั่วโลกทุกท่านได้มาสวดมนต์ข้ามปีร่วมกัน แล้วก็ได้มามีโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศปลื้มๆอย่างนี้นะครับ หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์หรือถ้าไม่มีเวลาอาจจะติดภารกิจก็อาจจะร่วมผ่านออนไลน์ได้นะครับ
วัดพระธรรมกายค่ะ ในวันนี้ตั้งใจที่จะมาสวดมนต์ข้ามปี ไม่ได้เพิ่งตั้งใจนะคะ แต่ตั้งใจมาเป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้หลายๆคนก็ชวนดิฉันไป แม้กระทั่งลูกสาวนะคะได้ชวนไปอีกที่หนึ่ง แต่เราก็ไปมาหลายๆวัดนะคะ หลายๆปีที่เราไป แต่วันนี้เรามีความตั้งใจนะคะ และศรัทธาที่จะมายืนนะคะ แล้วก็จะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ในวันนี้สืบเนื่องจากเรามีความรักและศรัทธาในพระพุทธศาสนา แล้วก็เรารักและศรัทธาในเรื่องของบ้านเมือง เราคิดว่าถ้าปีนี้เราเป็นคนหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าเราจะสวดมนต์ข้ามปี และสามารถให้ประเทศไทยเราพ้นวิกฤตนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตครอบครัวเราดีนะคะ เราก็พร้อมที่จะปกป้อง วันนี้เราก็ขอสวดมนต์ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยดลบันดาลให้พระองค์พาของเราปลอดภัยนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ประสบนิกรปวงชนชาวไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีสืบต่อไปค่ะ ดิฉันขอสวดมนต์ภาวนาในวันนี้ ณที่วัดธรรมกายแห่งนี้ค่ะ สาธุค่ะ